สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง LiverChon Channel
พวกมึงอีกแหละ
ค่ะ วันนี้เรามากิน ข้าวเหนียวบักม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง ตามมิลลิแต่ว่าเขากินไปเป็นอาทิตย์แล้ว
แมนเพิ่งได้กิน
เราเพิ่ง มีโอกาสได้กิน
กินกันเลย จะทุ่มแล้วอ่ะ
มาเลยครับ
จะ4 ทุ่มแล้วปะ
อีก10 นาที4 ทุ่ม
กินข้าวเหนียวมะม่วงตอน4 ทุ่ม
กินข้าวอิ่มแล้วมากินข้าวเหนียวบักม่วงต่อ อืมจิ้มกะทิ
โอ้ปะครับ อือหือมะม่วงยังหวานเลย
อื้อหือ
อือหือ แซ่บ รู้สึกว่ามันแสบไหม
อืม
ไปพาฟันคุดมาพี่น้อง โอ้ย กินยากเหลือเกิน เพราะว่าพาฟันคุดเหรอ
บวมอยู่แล้ว
อ้วน
อืมหมา
อืมอย่ากัดกัน อ้วนอย่าไปกัดเขา
หมามันกัดกันพี่น้องยินบ่ อืม มีหอดแมง
เมืองมันมานำไฟ ไฟแกงพวด ประมาณยังไงเนาะหนึ่งสองสาม ประมาณสามหน่วย
สองหน่วยครึ่ง
กับอันนี้อีกเป็นสาม
อืมอืม
ข้าวเหนียวกับมันแซ่บ
แซ่บ ถั่วเหลืองอะกรอบ
เนาะ มันแซ่บ เออหิวจะพากันกินข้าวแล้วเด้
อืมแมง
อือหือ
แมงตาย ในน้ำกะทิ
มัน หวานแฮง
มาช้าแต่มานะข้าวเหนียวบักม่วงเนี่ย
เอาจนเบิด แผ่นแกนกับพ่อง ไป
ไปครับ อืมตอนนี้นะ
หวานหวาน
ชน
อืมอืม พาฟังฟูก็บ่เป็นอุปสรรค แซ่บ
อืม
อืม ไป
ไป คำยังไงคำเดียว อืม
คำโปม
มากินบักม่วง คลิปนี้มากินบักม่วง
มองมันแซ่บอะ
อันกินข้าวเพิ่งอิ่มนำล่ะ มันดึกแล้วนำ
ข้าวเหนียวก็มันมัน
ไป
ไปใส่ อืม บ่เว้าเลยแซ่บ
อิ่มจักสิกินเบิดบ่เนี่ย
อืมแล้วแบบอิ่มอีหลี
อิ่มจัง
กินให้หมด
กินบ่เบิดอย่าว่ากันเด้อครับ
เนาะ เริ่มฝืดละ เริ่มแบบบืนๆ อือหือ บักม่วงสามหน่วยมันฮอดโลบ่ อืมตัวอิ่ม
อืม อิ่มแล้ว
อิ่มอีหลีเดะนี่อิ่ม อิ่มแฮง
อิ่มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ เอาไว้กิน
มากิน
ดึกกว่านี้อีกเพราะว่า
รอบดึก รอบ midnight
นอนดึกบ่นอนง่าย มันจะหิวหลายรอบอยู่
ค่ะกะฝากช่อง LiverChon นำเด้อค่ะ กดไลค์กด Subscribe กด ติดตาม เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆ
ผู้ใดบ่ทันติดตามก็กดติดตามเลยครับ
เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ <laughs> ให้กันต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ